พ่อฝากนี้ไปให้น้าเกสรด้วยนะ
พ่อไม่เอาไปให้เองเหรอจ๊ะ
อย่าดีกว่า เดี๋ยวแม่แกไม่สบายใจ
ที่แท้ก็ห่วงความรู้สึกของแม่นี่เอง
แล้วก็นี่จดหมาย เอาไปให้น้าเกสรด้วย
ค่ะ
พ่อขอโทษนะเพน มันเป็นความผิดของพ่อเองแหละ ถ้าเมื่อก่อนพ่อไม่ใจร้อน รับฟังเหตุผลของน้าเกสร ลูกก็คงไม่เจอเรื่องแบบนี้
พ่อไม่ต้องคิดมากนะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก เพนทำใจได้แล้ว
แม่ไปด้วยนะ
แม่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
อ้าว ก็ไปอุบลกับแกไง ไป ไปด้วยกันเลยนะ ตกใจอะไรกันน่ะ
แน่ใจนะออน ว่าเธอจะไม่ไปสร้างเรื่องวุ่นวายอ่ะ
โอ้ยพี่เทพ ก็ออนสัญญากับพี่เทพแล้วไง ว่าออนจะไม่ทำเรื่องวุ่นวายอีก ออนก็แค่อยากจะไปขออโหสิกรรมกับเกสร เรื่องราวระหว่างออนกับเกสรก็จะได้จบๆกันสักที อีกอย่างอะยายเพนก็ไปด้วย มันก็คงจะไม่ยอมให้ออนทำอะไรเกสรหรอก
อ้าวไปก็ไป เพนถ้าเกิดว่ามีอะไรรีบโทรหาพ่อนะลูก
จ้ะพ่อ
อืม
น้าสอนคะ
อ้าว อืมงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
พ่อฝากชุดนี้มาให้น้าเกสรค่ะ พ่อบอกว่าย่าตั้งใจทำชุดนี้ให้น้าเกสรค่ะ แล้วก็นี่จดหมายของพ่อค่ะ ฝากให้น้าเกสร
เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันไม่ได้มาหาเรื่องเธอ ฉันแค่จะมาถามอะไรเธอนิดหน่อย
ถามอะไร
ฉันเพิ่งรู้ว่าไอ้สมชายมันมาที่นี่ มันมาคุยเรื่องอะไรกับเธอ
เขามาคุยเรื่องหนูเพนนะ
ชั่ว แกหักหลังฉันจริงๆ
อิงออน เธอควรบอกเรื่องนี้กับหนูเพนนะ
เธอพูดบ้าอะไรของเธอ
อย่างน้อยหนูเพนก็ควรจะมีสิทธิ์รู้ ว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของเขา
เธอรู้เรื่องนี้จริงๆด้วย
ความลับอะมันไม่มีในโลกหรอกนะอิงออน
ใช่สิ เธออยากให้ครอบครัวฉันพัง เธออยากให้พี่เทพเกลียดฉันใช่ไหม
เปล่านะ ฉันแค่สงสารหนูเพนน่ะ เธอไม่คิดจะทำอะไรเพื่อลูกบ้างเลยเหรอ หนูเพนกับเพลง จะได้สมหวังในความรัก ลูกของเราจะได้มีความสุข และเธอ ก็จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับไอ้ความลับที่มันตามมาหลอกมาหลอนเธอเหมือนกับฉันไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันไม่เคยมีความสุขเลย ที่ปกปิดเรื่องเพลงเป็นความลับ ฉันทั้งกลัว ทั้งระแวงมาตลอดยี่สิบกว่าปี
เธอคิดว่า ถ้าทุกคนรู้ความจริง ทุกคนจะมีความสุขงั้นเหรอ มันมีแค่เธอกับลูกชายของเธอเท่านั้นแหละ เพราะว่าเธออยากได้อีเพน เอาล่ะ ฉันไม่ได้จะมาชวนเธอทะเลาะ แต่ฉันมาขอร้องเธอ ฉัน ฉันขอร้อง เกสร เธอ เธอช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ได้ไหม ให้เรื่องนี้มัน มันตายไปพร้อมกับเธอ
นาเกสร ก็ได้ ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ถือซะว่า มันไม่ใช่เรื่องของฉันก็แล้วกันนะ แต่ฉันก็หวังว่าเธอ จะบอกเรื่องนี้กับทุกคน ด้วยปากของเธอเองก็แล้วกัน
นี่ค่ะ จดหมายที่คุณเทพเขียนถึงนางเกสรค่ะ
เทพยังรักมันอยู่จริงๆด้วย
เกสร
จ้าแม่ อ้าว มีหยังจ้า ว่าจังไดจ้า
แม่มานอนเป็นหมู่ ไอ้แคนน่ะมันไปรับเจ้าพิน ส่วนสิฮอดก็แจ้งพู้นล่ะ
สอนนอนผู้เดียวได้แม่บ่ต้องห่วงดอก
นอนได้อีหลีติ
จ้า
อืมจั่งซั้นก็ปิดประตูหยังให้เรียบร้อยเด้อลูกเด้อ
<laughs> จ้ะแม่
แม่เป็นห่วง
จ้ะจ้ะแม่น่ะล่ะไปนอนได้แล้ว
เจ้าของก็ดูแลตัวเองให้ดีเด้อ
จ้าจ้าจ้า
แม่เป็นห่วง ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยเด้อลูกเด้อ
<laughs> จ้ะ ย่างดีๆด้วยแม่
จ้า
<laughs> เออ แม่ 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 แม่
อืม เอานี่ น้ำมัน
ราดน้ำมันให้ทั่ว
ให้พวกมันเผาเลยไหมคะคุณออน
ไม่ต้อง เอามานี่ ฉันจะเผาเอง มันอาจจะทรมานหน่อยนะเกสร แต่แกจะตาย ไปพร้อมกับความลับของฉัน ฉันเชื่อเธอแล้วนะเกสร ว่าเธอจะเก็บความลับฉันเป็นอย่างดี
คุณออน คุณทำบ้าอะไรฮะ ฝีมือคุณเหรอ
ฉันก็ทำให้มันหุบปาก จะได้เลิกพูดเรื่องของฉันไง และที่ฉันโทรเรียกแกมาเนี่ยนะ ก็เพราะฉันจะให้แกหุบปากไปพร้อมกับมันไง
คุณนี่มันชั่วจริงๆเลย
โอ๊ย
เฮ้ย
ลากมันไปเผาพร้อมกับอีเกสร
ละครลิเกหมอลำดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป oneD.
กันนะ พระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
หม่อมพระนางไว้วางพระทัยอย่าหวั่นอย่าไหวในอุปสรรคเด้อเชื่อมั่นในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทัย เออ